อ่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะกับชั่วโมงแรกของสัปดาห์นี้นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมงแรกเนาะ เป็นชั่วโมงของคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ทีนี้วันนี้ให้นักเรียนนะคะเตรียมหนังสือขึ้นมาให้พร้อมเหมือนเดิมค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะก็จะเปิดหนังสือไปที่หน้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นหน้าหนึ่งร้อยสิบห้า วันนี้นะคะเป็นหน้าหนึ่งร้อยสิบหก
มีการบ้านค่ะ
อะไรนะคะ
เมื่อวันนั้นครูให้การบ้านค่ะ
อ่าให้การบ้านใช่ไหมคะ เป็นจำนวนสองข้อใช่ไหม สองข้อที่เหลือแต่ว่าเอ่อช่วงท้ายชั่วโมงอ่ะเราได้มีการเฉลยไปบ้างแล้วนะคะว่าคำตอบคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะที่ทำมาก็ถูกต้องหมดเกือบทุกคนนะคะ เก่งมากๆอ่าทีนี้ในวันนี้เดี๋ยวเรานะคะจะไปต่อที่หน้าหนึ่งร้อยสิบหกเนาะ
หนึ่งร้อยสิบหก
อ่าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะ เตรียมเปิดหนังสือให้พร้อมนะคะ แล้วก็เอ่อชั่วโมงแรกอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ อ่าโอเค ดีมากค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตฉายสไลด์แป๊บนึง โอเค ทุกคนเห็นหน้าจอเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคค่ะสำหรับนะคะอ่าเรื่องของในวันนี้นั่นก็คือจะเป็นเรื่องของค่าประมาณผลลัพธ์ของการคูณและการหารของทศนิยมนั่นเองนะคะ ซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหัดของเราหน้าหนึ่งร้อยสิบหกค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ อันดับแรกนักเรียนก็ต้องดูตัวอย่างก่อนอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนหาผลคูณ ซึ่งการคูณของทศนิยมนะคะ นักเรียนดูว่าเวลาเขาตั้งการคูณเขาตั้งยังไงนะคะ ในที่นี้เงื่อนไขเขาบอกว่าให้หาเป็นค่าประมาณนะคะของผลคูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนก็จะต้องหาทั้งหมดสองตำแหน่ง แต่ว่าในที่นี้ให้นักเรียนสังเกตจำนวนค่ะ สี่คูณด้วย สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ ให้นักเรียนสังเกตทศนิยม สองจุดห้าเจ็ดสาม ในที่นี้เป็นสามตำแหน่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเอ่อตั้งผลคูณนะคะ ให้ครบทุกตำแหน่งเลยนะคะอ่ะหลังจากนั้นทีนี้ให้สังเกต สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ เป็นสามตำแหน่ง แน่นอนว่าจะต้องส่วนด้วยหลักอะไร จะต้องเป็นหลักส่วนอะไรคะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ เป็นสามตำแหน่ง ถ้าหนึ่งตำแหน่งอย่างเช่น สองจุดห้า นักเรียนก็ส่วนด้วย สิบ ถ้าเป็น สองจุดห้าเจ็ด นักเรียนก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย และก็เป็น สองจุ ห้าเจ็ดสาม นักเรียนก็ส่วนด้วย หนึ่งพัน อันนี้ให้ดูตัวเลขหลังจุดนะคะว่าเป็นหลักส่วนใดบ้างเนาะ อ่า จากนั้นขั้นตอนของการแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจำนวนนับ ที่นำมาคูณหรือตัวตั้งก็คือ สี่ นะคะ คูณด้วยเห็นไหมคะ ทศนิยมนำมาคูณด้วยหลักส่วนพันนะคะ ก็จะกลายเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนด้วย หนึ่งพัน อ่ะ อันนี้ สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ จะกลายเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม การคูณทศนิยม นักเรียนยังจำนิยามหรือสมบัติของการคูณได้ไหมคะว่า อ่ะ ถ้าเป็นการคูณนักเรียนจะต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายกี่ตำแหน่ง ถ้าหนึ่งตำแหน่งนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี้ย ให้เลื่อนจุดไปทางซ้ายนะคะ อ่ะ ทีนี้จากนั้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อ่า จำนวนที่เราคูณใช่ไหมคะ เป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนด้วย หนึ่งพัน ทีนี้ในส่วนนะคะ จะเป็นส่วนของทศนิยมค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้นักเรียนก็นำสี่นะคะ ไปคูณกับ สองจุดห้า เหมือน เอ่อ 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 ไปคูณกับจำนวนเต็มที่เป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ จากนั้นก็นำมาส่วนด้วย หนึ่งพัน แล้วจะกลายเป็นทศนิยมจำนวน สาม ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้จำนวนที่เราได้ก็คือ สิบจุดสองเก้าสอง นะคะ เนื่องจากว่า สิบจุดสองเก้าสอง จะมาจาก หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบสอง ส่วน หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของค่าประมาณ เขาบอกว่าค่าประมาณของผลคูณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนดูเกี่ยวกับค่าประมาณของทศนิยมก่อน อันนี้จะเป็นการหาค่าประมาณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ อันดับแรก ทบทวนการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยก่อน สมมุติว่า อ่า ถ้านักเรียน เอ่อ ดูว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ สามจุดแปด คือจำนวนใด เพราะเหตุใด สามจุดแปด นะคะ ลองประมาณ นักเรียนสังเกตตัวเลข แปด นะคะ จะเห็นว่า สามจุดแปด ใช่ไหม เส้นระหว่าง แปด นะคะ ในที่นี้จะเป็น เอ่อ จำนวนเต็มนะคะ ระหว่าง สาม และ สี่ เพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยของ สามจุดแปด ก็คือ สี่ เพราะว่าเราสังเกตเลขโดดในหลักส่วน สิบ ที่เป็น แปด อันนี้ทบทวนในเรื่องของค่าประมาณนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องนำไปใช้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ในข้อสอบอาจจะมีเยอะอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า ต่อไปทีนี้มาดูข้อต่อไปบ้าง ค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยของ สี่จุ จุดสามสองสี่ ค่ะ สี่จุดสามสองสี่ เป็นจำนวนเต็ม ในที่นี้จำนวนเต็มของทศนิยม สี่จุดสามสองสี่ จะอยู่ระหว่าง สี่ กับ ห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม สี่ กับจำนวนเต็ม ห้า นักเรียนดูตามคุณครูด้วยนะอ่ะ
สี่ค่ะ
ใช่ ทีนี้ในการประมาณให้นักเรียนสังเกตตัวเลขโดดก็คือเลข สาม
สาม
เลข สาม มันต่ำกว่า ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะปัดมาทาง
แปดไปเลยค่ะ
สี่ ได้เลย อ่า เพราะฉะนั้นวิธีสังเกตข้อนี้เป็นจำนวนเต็ม สี่ เพราะว่าเลขโดดในหลักส่วน สิบ เป็นเลข สาม นั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ แปดจุดห้าหนึ่ง ค่ะ แปดจุดห้าหนึ่ง เป็นเลข เก้า เพราะว่าเราสังเกตเลขโดดในหลักส่วน สิบ เป็นเลข ห้า ห้า นะคะ แน่นอนปัดขึ้นแน่นอน
ปัดขึ้น
อ่าปัดขึ้นแน่นอน
ให้แปดได้เก้า
เพราะฉะนั้น ใช่ ถูกต้อง ก็จะเป็นจำนวนเต็ม เก้า นั่นเอง คำว่าจำนวนเต็มนะ อ่ะ ต่อมาทีนี้มาดูในส่วนของค่าประมาณเป็นทศนิยมบ้าง ถ้าหนึ่งตำแหน่งนะคะ ลองสังเกต อ่ะ ทศนิยมต่อไปนี้ค่ะ สองจุดสองสอง สองจุดสองห้า และ สองจุดสองแปด ดังนี้นะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนดูก่อนว่า สองจุดสองสอง
สองจุด
อ่ะ อยู่ระหว่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใด นักเรียนต้องสังเกตก่อนว่าจำนวน สองจุดสองสอง นะคะ อยู่ระหว่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใด นั่นก็คือ สองจุดสอง กับ สองจุดสาม นั่นเอง จากนั้นค่ะ สองจุดสอง เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม สอง ตำแหน่งได้ก็คือ สองจุดสองศูนย์ และ สองจุดสาม นะคะ ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมตำแหน่ง สอง ตำแหน่งได้นั่นก็คือ สองจุดสามศูนย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งจะได้จำนวนที่อยู่กึ่งกลางนะคะ สองจุดสองศูนย์ กับ สองจุดสามศูนย์ นั่นก็คือ สองจุดสองห้า อ่ะ ทีนี้อันนี้ต่อมาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้น อันนี้จะเป็นเส้นที่แสดงจำนวนส่วนใหญ่ในการเริ่มต้นนะคะ ในการประมาณ เราก็จะใช้เส้นแสดงจำนวน เพราะว่าจะได้หาง่าย ในที่นี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเส้นจำนวนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สองจุดสอง ไปจนถึง สองจุดสาม ที่เรากะไว้เมื่อสักครู่ที่เป็นค่าทศนิยมที่เป็น สอง ตำแหน่ง ก็คือ สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดสาม นะคะ จาก เอ่อ จากที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่เห็นไหมคะ สองจุดสองศูนย์ แล้วก็ สองจุดสาม ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ เป็น สองจุดสองห้า ทีนี้ในการประมาณค่ะ สองจุดสอง จะเห็นว่าเลขสองใช่ไหมคะ จะอยู่ฝั่งทางด้าน อ่า สองจุดสอง มากกว่าใช่ไหมคะ ถ้า สองจุดสองห้า ขึ้นไปนั่นถึงเราจะปัดถึงเป็น สองจุดสาม แต่ว่าในที่นี้ ทศนิยมของเราอยู่ในตำแหน่งที่ สองจุดสอง เพราะฉะนั้นค่าประมาณก็จะได้เท่ากับ สองจุดสองศูนย์ นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเส้นแสดงจำนวน อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างต่อไปของเรานะคะ อ่ะ ต่อไปทีนี้นะคะ เราจะหาผลคูณเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มนักเรียนสามารถหาได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ในการคูณนักเรียนสังเกตว่าตัวอย่างจะเป็นทศนิยมทั้งสองจำนวนที่เขานำมาคูณใช่ไหมคะ เป็น หนึ่งจุดสองสาม คูณด้วย หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะ หนึ่งจุดสองสาม อยู่ในหลักส่วนอะไรคะ ส่วนร้อย อ่ะ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ อยู่ในหลักส่วนสิบ ในที่นี้นะคะ นักเรียนก็ต้องนำ เอ่อ จำนวนที่อยู่ด้านบนนะคะ คูณกันแล้วก็หมายถึงว่าเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะ ในการคูณทศนิยม เราจะไม่ได้ตัดทอนนะคะ อันนี้จะไม่ได้ตัดทอนเหมือนเศษส่วนนะคะ อันนี้ก็คือจะคูณกันปกติเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะ ไม่ใช่การคูณของเศษส่วนนะ อันนี้เป็นการคูณของทศนิยมนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเมื่อได้ผลคูณแล้วนักเรียนก็นำมาเป็นค่าประมาณนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดเจ็ด นักเรียนสังเกตได้เลย หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ มากกว่า หนึ่งจุดห้า เราก็ปัดเป็นจำนวนเต็ม สอง ได้เลย
สอง
อ่า โอเค ตัวอย่างต่อไปค่ะ จะเป็นการหาร อ่ะ ซึ่งเราผ่านมาแล้วการหารเหมือนเดิมในครั้งที่แล้วนะคะ ก็หารโดยปกติตั้งหารยาวนะคะ จากนั้นค่ะ นักเรียนก็นำผลมาเป็นค่าประมาณได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในการหาผลหาร เอ่อ อันนี้เขาบอกว่าให้เราหารเป็นจำนวนเต็ม อ่า จำนวนเต็มเราก็หารทศนิยมทั้งหมดก่อน แล้วจากนั้นเราก็ค่อยมาประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม อ่า ทีนี้ จะให้นักเรียนดูตัวอย่างในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เขาบอกว่า เอ่อ ในแบบฝึกหัดนะคะ จะให้เราหาทั้งส่วนที่เป็นการคูณและก็การหารโดยมีเงื่อนไข เช่น เขาบอกว่าหาค่าประมาณผลคูณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง หรือหาค่าประมาณผลหารเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูเครื่องหมายดีๆ และก็ดูการเอ่อวิธีการคูณแล้วก็การหารว่าโจทย์เขาให้การคูณหรือการหารมานะคะ จากนั้นเราก็นำมาประมาณปกติเหมือนเดิมนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ ตอบแล้วแน่เลยอะ อ่ะในที่นี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าข้อนี้ให้นักเรียนหาค่าประมาณผลคูณเป็นจำนวนเต็ม ง่ายเลยสิ ทีนี้นักเรียนดูค่ะจำนวนแรก สองจุดศูนย์แปด แน่นอนว่าเป็นสองตำแหน่งต้องส่วนด้วยอะไรคะ
ร้อยครับ
หนึ่งร้อยครับ
อ่า
มองแล้วค่ะ
ส่วนด้วยหนึ่งร้อย ต่อไปค่ะ เอ่อ จำนวนที่สองที่เป็นตัวคูณ สี่จุดสาม อันนี้ต้องส่วนด้วยอะไรคะ
สิบครับ
สิบครับ
ส่วนด้วยสิบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยคูณสิบได้เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันเพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าข้อนี้จะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
หนึ่งพัน
สาม
สามตำแหน่ง
สาม
แต่เขาบอกให้เราประมาณเป็นจำนวนเต็ม เอาล่ะ วิธีทำก่อนเลยอันดับแรก สองจุดศูนย์แปด ส่วนด้วยหนึ่งร้อย นักเรียนต้องนำ สองจุดศูนย์แปด ไปคูณด้วยหนึ่งร้อย อันนี้ขยับจุดกี่จุดคะ
สองจุดครับ
อ่า ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนเต็มนั่นก็คือสองอะไรคะ
สองจุด
สองร้อยแปด
ศูนย์ศูนย์แปด
สองร้อยแปด ส่วนด้วยอะไรคะ หนึ่งร้อย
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 อ่า หนึ่งร้อย คูณด้วย สี่จุดสามขยับมาเป็น
สี่สิบสามส่วนสิบ
สี่สิบ เท่าไหร่คะ สี่สิบส
สี่
สี่สิบ
าม
สิบสามส่วนสิบ
สาม
ส่วนด้วย
ค่ะ
ส่วนสิบ
สี่สามจุดสามส่วนด้วยสิบครับ
ส่วนด้วยสิบค่ะ เป็นจำนวนเต็มนะคะ นักเรียนต้องเป็นจำนวนเต็ม อ่ะ ต่อมาค่ะทีนี้เราจะได้ สองร้อยแปด คูณด้วย สี่สิบสาม ค่ะ
แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ครับ
ได้เท่ากับ แปดพัน
แปดพันเก้าร้อยสี่สี่
เก้าร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วยอะไรคะ หนึ่งร้อยคูณสิบ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งหนึ่งพันครับ
ส่วนด้วย หนึ่งพัน ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้เป็นทศนิยมคือ
หนึ่ง
สามตำแหน่ง
แปด
อ่ะหนึ่งสอง
ค่ะแปดจุดเก้า
สามตำแหน่ง
เราต้องขยับจุดใช่ไหมคะ หลักส่วน เอ่อ หลักส่วนสิบ ส่วนร้อย แล้วก็ส่วนพัน เพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับ แปดจุดเก้า
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
สี่สี่ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าให้ประมาณเป็นจำนวนเต็ม แปดจุดเก้า เราก็ประมาณเป็นจำนวนอะไรได้เลย
ได้เก้าค่ะ
ได้เก้า เพราะฉะนั้นอ่า
เก้าครับ
แปดจุดเก้าสี่สี่ ก็ประมาณได้เท่ากับเก้า ดังนั้นข้อนี้เราจะสรุปได้ว่า สองจุดศูนย์แปด คูณ สี่จุดสาม นะคะ มีค่าประมาณเท่ากับ เก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบ เก้า ได้เลย แสดงวิธีทำตามขั้นตอนนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ อ่า ข้อที่สองจะเป็นการหารค่ะนักเรียน เขาบอกว่าให้ประมาณผลหารเป็นจำนวนเต็มด้วยนะคะ ข้อนี้จำนวนเต็มอีกแล้วอ่ะ นักเรียนตั้งหารปกติหารยาวค่ะ อ่ะ ตั้งให้เรียบร้อยนะคะ จำนวนตัวตั้งนะคะ จะอยู่ด้านในเครื่องหมายแล้วก็ตัวหารจะอยู่ด้านนอกอ่ะ ทีนี้หารทีละจำนวนค่ะ นักเรียนดูก่อนว่า ยี่สิบสาม คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด มีไหมคะ ถ้าไม่มี นักเรียนก็เอาใกล้เคียงนั่นก็คือ
นี่ค่ะ
ยี่สิบสาม คูณ หนึ่งได้เท่ากับ
สามหนึ่ง สาม
อ่า ยี่สิบสาม จากนั้นลบกันเหลือเท่าไหร่
เหลือสิบแปดค่ะ สิบแปด
อ่า เหลือ สิบแปด ใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็ดึงอะไรลงมา
อีกหนึ่งลงมาค่ะ หนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หารด้วย ยี่สิบสาม ค่ะ ทีนี้มันจะไม่ลงตัวเป๊ะนะคะ ใกล้เคียงที่สุดคือยี่สิบสามคูณ
ยี่สิบสาม เจ็ดยี่สิบสามคูณเจ็ด
สามคูณ
เจ็ด ได้เท่ากับ
หนึ่งร้อยหกหกสิบเอ็ดค่ะ
อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จากนั้นลบกันเหลือ
ยี่สิบ
เหลือ ยี่สิบ ค่ะ ทีนี้ดึงอะไรลงมา ดึง ห้า ลงมานะคะ
ห้า
ค่ะ
อ่ะ ยี่สิบสาม คูณอะไรแล้วได้ สองร้อยห้า ใกล้เคียงสุดนะคะ เป็น ยี่สิบสาม คูณด้วย แปด นั่นก็คือได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นั่นเอง อ่ะ ทีนี้จัดการลบกันค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่าเหลือ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด พอแล้วนะคะ
ยี่สิบเอ็ด
ทีนี้ทศนิยมเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อ่า ในข้อนี้เราจะได้เป็นทศนิยมเท่ากับ หนึ่ง จุดอะไรคะ
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดแปดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด
จุด
แปด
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 หนึ่งจุดเจ็ดแปด ประมาณเป็นจำนวนเต็มค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่
สองครับ
สอง
อ่า ได้เท่ากับ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เราก็จะประมาณได้เท่า สอง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า หารด้วย ยี่สิบสาม นะคะ ประมาณค่าได้เท่ากับจำนวนเต็มนั่นก็คือ สอง นั่นเอง นักเรียนก็ตอบ สอง ได้เลย มีข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามเป็นการหาผลคูณนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ทีนี้เงื่อนไขบอกว่าให้หาเป็นค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะนักเรียนทีนี้หนึ่งตำแหน่งอ่ะก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องดูทศนิยมก่อนว่าจำนวนแต่ละจำนวนอยู่ในหลักส่วนอะไรบ้างอ่ะอันแรกอยู่ในหลักส่วนอะไรคะ แปดจุดสี่สาม สองตำแหน่งส่วนร้อย
ร้อยครับ
แล้วก็ สองจุดหนึ่ง อยู่ในหลักส่วน
สิบ
สิบคูณออกมาแล้วต้องได้กี่ตำแหน่งเนี่ย
ส่วนสิบค่ะ
สามตำแหน่งนะคะ
สาม
อ่าเวลาสังเกตว่าจำนวนใดคูณกับจำนวนใดแล้วจะได้กี่ตำแหน่งนะคะ ในที่นี้จะต้องได้สามตำแหน่งนะอ่าทีนี้จากโจทย์เมื่อสักครู่เราก็จะมาตั้งเป็นหลักส่วนทศนิยมกันอ่าทีนี้หนึ่งร้อยขยับจุดไปก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มคือแปดร้อยเท่าไหร่
สี่สาม
แปดร้อย
อ่า
แปดร้อยสี่สิบค่ะ
แปดร้อยสี่สิบสามส่วนด้วยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
อ่า สองจุดหนึ่ง เป็นจำนวนเต็มส่วนสิบ
ยี่สิบเอ็ด
อ่าก็ต้องเป็น
ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ
ยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสิบ
สิบ
อ่าโอเคค่ะ จากนั้นทีนี้นักเรียนก็นำแปดร้อยสี่สิบสามไปคูณกับยี่สิบเอ็ดและหนึ่งร้อยไปคูณกับสิบข้อนี้ต้องได้ส่วนอะไรอยู่แล้วคะ ส่วน หนึ่งพัน
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน
หลังจากนั้นนักเรียนเอาแปดร้อยสี่สิบสามคูณยี่สิบเอ็ดค่ะ เริ่ม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามครับ
ให้คูณไวจังอะอ่ะโอเคนะคะ ทีนี้เราจะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ เอ้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสาม ส่วนด้วย หนึ่งพัน ละทีนี้ในการขยับจุดทศนิยมที่เป็นสามตำแหน่งนะคะ นักเรียนดูก่อน อ่ะ หลักส่วนร้อยใช่ไหมคะ เออ หลักส่วนสิบก่อนอันดับแรก แล้วก็ส่วนร้อย แล้วก็ส่วนพัน เพราะฉะนั้นจุดจะต้องใส่อยู่ตรงหลังเจ็ด
หลังเจ็ด
อ่ะ ข้อนี้จึงกลายเป็น สิบเจ็ด จุดอะไรคะ
จุดเจ็ดศูนย์สาม
อ่าเจ็ดศูนย์สาม
จุดจุดจุดศูนย์สาม
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดค่ะ
อ่า
สิบเจ็ดจุดเจ็ดครับ
หนึ่งตำแหน่งก็ต้องเป็น สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจุดเจ็ด
จุด
จุดเจ็ด
เจ็ด ข้อนี้สังเกตเลขโดดตัวไหนคะ เลข
ศูนย์ค่ะ
โอเคเก่งมาก
ศูนย์
อ่า เริ่มประมาณได้แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่สี่นะคะ ข้อสี่ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นการหารค่ะ ให้นักเรียนหาผลหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเหมือนเดิม อ่ะ ในการตั้งหารเหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งและก็ตัวหารนะคะ ในที่นี้ตัวหารก็คือจำนวนเต็มเป็น สิบสี่ หารด้วย สิบเก้าจุดสองหก นั่นเองค่ะ จำนวนแรกนักเรียนดู สิบสี่ ก่อน สิบสี่ คูณอะไรได้ สิบเก้า
สิบสี่หนึ่งสิบสี่ค่ะ
สิบสี่หนึ่งสิบสี่ครับสี่หนึ่งสิบสี่ค่ะ
อ่าสิบสี่หนึ่งเป็น สิบสี่ ลบกันเหลือ
ห้าค่ะ
ห้า
เหลือ
ห้า
สิบห้าครับ
ห้า โอเค จากนั้นต่อไปดึงอะไรลงมา
ห้า
ดึงสอง
ดึงสองลงมา
สิบ
สอง
ค่ะ
สี่ คูณอะไรได้ห้าสิบสอง
สิบสี่สี่สามสี่สอง
สิบสี่สามสี่สามสิบ
อ่ะ
สามค่ะได้สี่สิบสอง
ใกล้เคียงสุดคือ สิบสี่ คูณด้วยสาม แต่ก่อนที่จะเติมเราก็ต้องใส่จุดก่อน
สี่ จุด
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาม สิบสี่ คูณสามได้เท่าไหร่นะ สี่สิบ
สี่สอง
สอง
สอง
สอง อ่ะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ
สิบ
เหลือสิบ แล้วดึงอะไรลงมา จำนวนสุดท้ายนั่นก็คือ
หกครับ
หก นั่นเอง สิบสี่ คูณอะไรแล้วได้หนึ่งร้อยหก
สิบสี่คูณเจ็ดได้เก้าสิบแปดค่ะ
ถูกต้องค่ะ สิบสี่ คูณเจ็ด ใกล้เคียงสุดก็คือได้ เก้าสิบแปด เอ๊ะ ทำมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยอะ
เปล่าค่ะ
อ๋อ โอเคนะคะ ทีนี้จากนั้นลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ
แปดครับ
อ่า
แปดค่ะ
เหลือแปดนะคะ พอแล้วทศนิยมเราหมดยัง หมดแล้วนะคะ ทศนิยมเราหมดแล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะได้ทศนิยมที่เป็น เอ่อ ผลหารนั่นก็คือ หนึ่งจุด
ได้หนึ่งจุดสี่
สามเจ็ด
หนึ่งจุดสามเจ็ด
อ่า จากนั้นทีนี้ให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนสังเกตเลขเจ็ดค่ะ
หนึ่งจุดสี่ครับ
อ่าประมาณได้เท่ากับ
หนึ่งจุดสี่ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งจุด
หนึ่งจุด
จุด
สี่
สี่
สี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็สามารถตอบได้เลยว่า หนึ่งจุดสามเจ็ด ประมาณได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง ง่ายไหมคะ อ่ะ ถ้าง่ายทีนี้ให้เวลานักเรียน ข้อที่ห้าจะเป็นผลคูณเหมือนเดิม แต่ว่าในที่นี้เงื่อนไขให้เราดูว่าเป็นผลคูณ เป็นค่าประมาณ
สองตำแหน่ง
อ่ะ สองตำแหน่ง อ่ะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ส่วนด้วย หนึ่งอะไรคะ
หนึ่งร้อย
ส่วนด้วย หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ห้าจุดแปด ค่ะ ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย
สิบค่ะ
สิบ
ส่วนด้วยสิบค่ะ
อ่ะ ทีนี้คุณบอกจำนวนเต็มคุณครูมา หนึ่งจุดศูนย์เก้าจำนวนเต็มอ่ะ
หนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้าค่ะ
โอเค
หนึ่งร้อยเก้า
ต่อไปค่ะ
ห้าสิบแปด
ห้าจุดแปด ก็เป็นห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปด
อ่ะ นักเรียนนำ หนึ่งร้อยเก้า ไปคูณกับ ห้าสิบแปด ได้เลยค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อย คูณด้วย สิบ ข้อนี้เป็นส่วนอะไรอีกเหมือนเดิม ส่วน หนึ่งพัน
จนหนึ่งพัน
หนึ่งร้อยเก้า คูณห้าสิบแปด
หกพันสามยี่ หกพันสามยี่สิบสองครับหกพันสามร้อยยี่สิบสอง
ได้เท่ากับ หกพันสามร้อยยี่สิบสอง อ่า หกพันสามร้อยยี่สิบสอง หลักส่วนพันค่ะ สามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นทศนิยมก็คือ
หกจุด หกจุดสามสองสอง
หก จุด
หกสิบสาม
สาม
หกจุดสามสอง
สอง สอง ในที่นี้เป็นสองตำแหน่งค่ะนักเรียน สองตำแหน่ง
หกจุดสามสอง
อ่า เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นค่าประมาณนั่นก็คือ
หกจุดสามสอง
หกจุดสามสอง และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่หกค่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ก็คือ อ่า หาค่าประมาณเป็นผลหารทศนิยมสองตำแหน่งได้คำตอบแล้วเหรอ
สามสามจุดสองสี่ครับ
ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือ สามจุดสองสี่ ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ บอกว่าถูกต้องอ่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งผลหารก่อน สิบสอง คูณอะไรได้ สามสิบแปด
สิบสองสามสามสิบ
สิบสองสาม
สอง
หก
หกสิบหกค่ะ
อ่ะ
สามสิบหก
สิบสอง คูณ สาม ได้เท่ากับ สามสิบหก นะคะ ลบกันเหลือ
สอง
สอง
อ่า
สองค่ะ
เหลือ สอง นะคะ จากนั้นในที่นี้ ดึงอะไรลงมา
ดึงเก้าลงมา
ดึงเก้า
มีเก้าลงมาค่ะ
สิบสอง คูณอะไรแล้วได้
ดึงเก้าลงมา
ยี่สิบเก้า
สิบสองสองยี่สิบสี่ค่ะ
สิบสองสองยี่สิบสี่
สิบสองสองเป็น
สิบสองสองยี่สิบ
ยี่สิบสี่ เหลือเศษ
ยี่สิบสี่
ห้า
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 อ่า ดึง
ห้าค่ะ
หนึ่ง ลงมา
หนึ่งลงมา
สิบสองคูณอะไร
ดึงหนึ่ง
หนึ่งลงมา
ได้ ห้าสิบเอ็ด
สิบสองสี่สิบ
สิบสองสี่สี่สิบแปด
สิบสอง
แปดค่ะ
สิบสองสี
สี่สี่สิบแปด่ ค่ะ
ลบกันเหลือสาม
อ่า
สอง
ลบกันเหลือ สาม โอเค
สาม
พอแล้ว ทีนี้เราจะได้เป็นทศนิยมก็คือ
สองสาม
สามจุดสองสี่ นั่นเอง
สองสี่
อ่ะ ข้อนี้เป็นการประมาณผลหารนะคะ เอ่อ สอง สี่ ตัวเลขหลักถัดไปน่าจะเป็น ศูนย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ประมาณได้เท่ากับ สามจุดสอง
สองสาม
สองจุด
สี่ได้เลยข้อนี้
จุดสองสี่
โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแบบฝึกหัด ทีนี้ในที่นี้นะคะ คุณครูฝากการบ้านให้นักเรียนหนึ่งหน้านะคะ ก็คือหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ ให้ทำข้อ เจ็ด แล้วก็ข้อ แปด แล้วก็ข้อ สอง ใหญ่เป็นจำนวน สี่ ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งคิดว่า อ่า นักเรียนน่าจะทำทันเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยว เอ่อ ในรอบของชั่วโมงการบ้านนะคะ อ่า จำนวนทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนจะต้องนำส่งคุณครูนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อย สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็การบ้านที่นักเรียนทำเองก็คือหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ เป็น
มีไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าไม่มียังไงเดี๋ยวเตรียมเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำการบ้านด้วยความตั้งใจ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะได้กลับมาพบกันในช่วงหลังนี้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ คุณครูก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ